ตรงไหนครับลูก
ตอนนั้น
หนูชอบไหมครับ ชอบไหม สวยไหมครับผม อุ้ย บีลีฟม้าใช่ไหมเนี่ย ใช่ม้าปะ เขาใช่ม้าปะแพะปะฮะแพะนะ
กวานกวานคือแพะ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 
แพะเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวป๊าป๊าจะซูมให้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
You spin around, you laugh to yourself, and I see you shining every color.
แม่บ้านหนูถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ก็ดีไง ก็ป๊าป๊าก็จะพาหนูมาถ่ายรูปไงครับโอเค แป๊บหนึ่งเอ้ย โอ้นี่ หนึ่งแอคแล้ว เปลี่ยนท่าหน่อยแล้ว นี่
Get rid of all your sorrows in the summer sea.
มา ถ่ายรูปก่อนโอเค โอเคหนึ่งท่า เปลี่ยนท่าใหม่ครับนางเอกวีลิฟ โอเค perfect
เดี๋ยววิจะพาทุกคนไปเที่ยว น้ำตก
น้ำตกเหวนรกกันนะคะ
ไทย นรก นะคะ
เก่งจังเลยครับ bye bye โอเค bye bye พี่เนียบ อ้าวโธ่พี่เนียบทิ้งหนูไปแล้วบีลีฟจ๋ายืนตรงนี้เลยครับลูก แล้วก็บอกว่า และตอนนี้นะคะ หนูอยู่ที่น้ำตกเหวนรกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ 4 3 2 action
ตอนนี้รีบอยู่แล้ว ที่
น้ำตกเหวนรก
น้ำตกเทน้ำรถเทน้ำรถ
ไม่รอช้า เราไปเที่ยวกันเลยค่ะ
รถทิ้งเราไปเลย
<laughs>
รถทิ้งเลย
รถทิ้งเราไปเลยนะ
ต้องเดินแล้ว
ต้องเดิน
ต้องเดิน ใจมาก
รถทิ้งเราไปแล้วเหรอครับเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่ก็คือจะนำทางเที่ยวนะครับผม ชื่ออะไรครับเจ้าหน้าที่
ชื่อนาวีครับ ชื่อเล่นชื่อแมนครับพี่
คุณ นาวีน้องแมน
คุณพี่ ทำไมเขาจะมาดื่มน้ำอยู่ที่นี่อ่ะ
อ๋อ มันเป็นแอ่งน้ำครับ ทุกที่ครับที่มีแอ่งช้างจะไปกินสัตว์ต่างๆเขาจะไปดื่มครับ
ไม่เสือไหมคะ
นะ เออพี่อยู่นี่มานานนะ เพราะว่าเขาใหญ่เรามันเป็นพื้นที่ล้านกว่าไร่ พี่ไม่เคยเห็นเลยพี่พูดตรง
สุดยอดจริงๆพี่แมนนำเที่ยวโดยการไม่ใส่รองเท้า เพราะว่าจะเป็นการนำเที่ยวแบบว่า fast track แบบรวดเร็ว อะไรนะครับ
ตัวหล่น
กลัวอะไรครับลูก
ตัวหล่น
ไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่แมนครับ ดูแอ่งนะ อะไรนะ
จับมือพี่ไหม
เออ
มา
โอ้พี่บิลิฟสวยนะเนี่ย
อันนี้
ไม่ไปเลย
นี่คือน้ำตกประมาณ 10% นี่คือแอ่งน้ำ 10%นะครับ ถ้าเกิด 100%ตรงนี้จะท่วมไปหมดเลยพี่
เหรอครับ
ครับผม
คุณพี่คะ อันที่เขียวๆเยอะๆมันจะอะไรคะ
อะไรนะอ๋อ
อันที่เขียว
เขียวๆแบบนี้ค่ะ
คืออะไรคะ
คือคล้ายๆเมล็ดใบไม้ครับที่มันแบบช่วงหน้าแล้งมันจะร่วงออกมาจากต้นไม้
อันนี้
ไหน
เหมือนดอกไม้
เหรอ
อันนี้
เป็นคนจังหวัดสงขลา
ครับ
ถ้าเราเจอช้างแล้วพูดอะไรสิ่งไม่ดีใส่เขาเขาจะโกรธเราเขาจะทำอะไรใส่เรา
ใช่เราต้องพูดดีๆกับเขาเขาจะให้ถึงดีๆกับเรา
พี่แมนบอกทำไมถามเยอะจังครับ
ผมอยากให้น้องเขามีความรู้ไว้
ดีครับดี
ว่า
ขอบคุณมาก
เด็กไม่ถามเลยอ่ะแปลกพี่
นะ
ใช่
แล้วเด็กคนนี้ถามเยอะเกินไป
สุดยอดครับ
สุดยอดนะ
นี่บิลิฟศาลาที่ช้างตกไปตาย
ศาลานี่แหละพี่
ครับพี่
คุณพี่คะตอนช้างตายเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่พอดีก็เขาไปกินน้ำมันลูกแล้วเสร็จนี้เขาไหลไปเงี้ยพ่อแม่เขาลงไปช่วยนี่ขี้ช้างนี่บิลิฟ นี่รู้ไหมถ้าเห็นขี้ช้างเนี่ยแสดงว่าช้างเคยผ่านมาที่นี่แต่พี่ยังลงละเอียดไม่ได้ว่ามันกี่วันแต่พี่รู้ว่าช้างผ่านมาตรงนี้แต่ถ้าขี้เป็นวงใหญ่ๆเงี้ย ขี้กระทิง เวลาอาบน้ำก็ต้องปั่นน้ำจากน้ำตก
ยุงพี่มันอันตรายอะจะลงมาแบบนี้
จับบันไดครับลูกจับดีๆครับเก่งมากลูกเก่งมากไป
7 8 9 10 11 19 20
โอ้โหสูงมาก
22
จับดีๆครับลูก
มันสิเอ้ยมันจะจบลมแล้ว
ระวังนะคะใกล้ถึงแล้วลูก
ลุงพี่ขาปีนต้นไม้เป็นไหมคะ ปีนต้นไม้เป็นไหมคะ
เขาไม่ใช่ลิงครับลูก
หนูปีนเป็นนะคะหนูปีนเป็นนะคะ เพราะหนูฝึกอยู่ที่บ้านหนูยังปีนชั่วได้
บีลีฟจ๋าเดินกันก่อนนะครับลูกไปเก็บแรงไว้บ้างลูกเอ้ย
พูด
แล้วหนูไม่เหนื่อยเลยเหรอครับเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ยไม่เหนื่อยนะ
จุ๊มพี่ทำไมจุ๊มพี่จนเร็วจัง
<laughs> คุณพ่อดีใจมากนะที่คุณพ่อได้พาหนูมาเที่ยวแล้วก็ได้มาถ่ายคลิปไว้ดูกันด้วยนะขอบคุณนะครับลูกโตขึ้นไปย้อนกลับมาดูคลิปนะ ว่าคุณพ่อได้พาหนูมาเที่ยวนะ
จะ
เป็นความทรงจำดีๆนะลูก
จะพาแล้ว
ที่เราทั้งสองคนได้มาเที่ยวกัน
อันนี้อันเล็กมากเลย
พูดไปก็ไม่เคยฟังพ่อพูดเลย <laughs> และตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็อยู่กันที่น้ำตกเหวนรกแล้วนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดจะมาเที่ยว น้ำจะน้อยนะคะ ถ้าเกิดจะมาเที่ยวต้องมาช่วงหน้าฝน นี่สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับผมที่นำเราเที่ยวในวันนี้
ครับผมยินดีครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับผม
ขอบคุณมากพี่แมนน่ารักมาก love love โอเคขอบพระคุณครับโอเคสวัสดีครับพี่แมน
ครับผม no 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 พูดภาษาอังกฤษเพื่อนไหม
ไม่ได้ หนูเขียน
บีลีฟจ๋าคุณพ่อรักหนูนะครับ I love you
มันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
มันคือบีลีฟแหละ